สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ วันนี้อยู่ปากซองแน่นอนหม่องนี้เนาะ แม่นบ่ ปากช่อง ก่อนขึ้น M6 อะครับพี่น้อง ร้านประจำครับ ร้านประจำ <laughs> บ่มีไกล มาเที่ยวใดต้องแวะเที่ยวนั้น <laughs> มื้อนี้เฮามาจัดบันไดครับ บ่มีบันไดขึ้น ปีนขึ้นมัดผ้าใบ ปีนขึ้นหลังรถ แปลงครับ งานแปลงอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นหัวนอกครับ เป็นหัวนอกเขาต้องแปลงใส่ครับ ประมาณนี้ครับ แปลงอย่างเดียวครับ ขอแค่มีปีนครับ ลำบาก ขึ้นรถขึ้นลานี่ขึ้นลำบาก ลำบาก บ่มีบันไดขึ้นครับ ครับ ไปเรื่อยครับ แม่ช่างเฮ็ดแปลงหม่องยึดไม้ครับ หม่องยึดไม้มันบ่ได้ ที่ยึดไม่ได้ ต้องตัดแปลงครับ มีการเจาะนิดหน่อยถึงปานกลาง แม่ช่างมันมาเที่ยวบางหันเพิ่นเฮ็ดไฟให้ เปลี่ยนไฟให้ เดี๋ยวนี้บันไดครับ ขอบันได สิ่งสำคัญกับบันได มันปีนขึ้นปีนลงยากครับ กับเหลือตัวลูก ตัวลูกก็บ่ทันได้เฮ็ด ตัวลูกก็สิเฮ็ดอยู่ รองบประมาณกันตัวลูก ตัวลูกนี่ก็รองบประมาณใส่อยู่ <laughs> ใส่ทีละอันไป อันสองอันไปเรื่อยๆครับ บันไดไว้กับปีนหัวเก๋งขึ้นตัวแม่ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเด้อพี่น้อง ของมึงของแต่งครับพี่น้อง สนใจหยังนี่แวะได้ครับ ปากช่องนี่ อยู่ตรงก่อนขึ้น M6 อะครับ ศูนย์อาหาร อันนี้เป็นศูนย์อาหารอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ แต่มีครบครับ มีครบ มีครบ พามาเมืองแนว หามีพี่น้องอยากได้ ติดตั้ง รับติดตั้งพร้อมนะครับ เป็นไฟเป็นหยังเพิ่นติดตั้งให้พร้อม เป็นท่อโครงหลังคา แล้วว่าบาร์สปอตไลท์ครับ บันได ขากระจก มีทุกรุ่นเลยเนาะ ท่อไอเสีย อย่างงามเลยครับ โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยว ใหญ่เลย มุดเข้าไปอยู่ได้เลยนี่ โอ้ ไปต้มก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้อง <laughs> อ่ะ เขาว่ามึงนายช่างครับ ดูนายช่างครับ งั้นเล็งใส่ขอบกระบะพอดี เพราะว่าทางเทิงมันพอดีกับขอบกระบะ 10 เซน ฮะ สิได้งามนำหมู่เพิ่นแล้วบัดนี้ เหลือแต่หมวกเด้อ อยากใส่หมวกอยู่
ทางนี้ 10 เซน มันได้แปดแล้ว เพราะว่าอันนี้ 10 ก็เป็น 20 แล้ว 20 อันนี้เป็น 21
มีบันไดปีนขึ้นปีนลงก็สิดูดีกว่าเก่าครับ แหลมแหลมแหลม ตัวแรงเฮา คอยเติมคอยแต่งไปเรื่อยๆครับ คอยเติมคอยติดคอยแต่งไปเรื่อยๆ ก็สิงามเอง เดี๋ยวจัดขากระจกใหม่ <laughs> ได้ขากระจกใหม่อยู่ แต่ว่าถ้าได้มีงบประมาณครับ หางบกัน หางบกัน หาผู้สนับสนุนนะพี่น้อง <laughs> หาผู้สนับสนุนเป็น FC นี่เด้อพี่น้อง ก่อนขึ้น M6 ครับ สิมีร้านอยู่นี่ อยู่เป็นศูนย์ เขาเอิ้นศูนย์อาหารปากช่องเนี่ยครับ มีร้านเดียวครับ ไฟวืบๆ วับๆ อยู่เนี่ย ว่าง่ายๆซะ ช่างก็เป็นกันเองครับ อยากได้แบบไหน ขอแค่สั่งครับพี่น้อง ขอแค่สั่ง สั่งอย่างเดียว เดี๋ยวมารอชมครับพี่น้องว่ามันสิสวยส่ำใด แล้วก็เดี๋ยวหาเบิ่งแนวไฟถงไฟท้ายอิหยังมีหมดครบเด้อพี่น้อง รอชม รอชมครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ โอ้ มีแต่แนวอยากได้พี่น้องเข้ามาละ มันยั่วตายั่วใจซะเหลือเกิน <laughs> ไฟท้าย ไม่ว่าจะเป็นแตรเป็นหวอ สปอตไลท์ ไฟข้าง เยอะแยะไปหมดครับ มานี่แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาไปรอเบิ่งรถเฮาครับ ว่ามันสิสวยหรูปะทูหอมส่ำใดครับ อ่ะ โอเคครับ ยึดบนได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิเจาะใส่หัวเก๋งเลยครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติก มันบ่ค่อยแข็งปานใดครับ เจาะใส่เหล็กเลย หัวเก๋งเลยครับ มันสองชั้นเนาะ เจาะใส่จวดๆ เลยพี่น้อง เน้นแข็งแรงครับ เพราะว่าผมน้ำหนักหลาย <laughs> น้ำหนักว่า 100 โลเนาะ ปีนขึ้นมันก็เติบหนึ่งอยู่ <laughs> นายช่าง
แค่เบอร์ 12 อ่ะ
แข็งแรงไว้ก่อนครับ มั่นคงแข็งแรง เออ โอสวาเนี่ย ไปมีหม่องปีนนำเขาเนี่ย <laughs> สิขึ้นหน้ารถ หัวรถแต่ละเทื่อนี่ขึ้นยาก ขึ้นยาก <laughs> ทีแรกว่าจะไปซื้อผ้าใบใหม่ก็เอาตัวนี้ไปก่อนพี่น้อง บันไดก่อนสำคัญกว่า เวลาปีนขึ้นปีนลงมันลำบากครับ อันตราย ตกเอฟลงมานี่ครับ รถบ่ได้ยากอีกละ มานี่ครับ จัดไปเรื่อยๆ ครับ ให้ช่างมันก็เชื่อมครับ ความยาวบ่พอ เชื่อมไปก่อน มานี่ ยามเว็น ยามนี่ก็ชัดอยู่ครับ ชัดอยู่ ชัด สติ๊กเกอร์ อย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง เหลือข้างนี้ ใส่ข้างนี้ก็สิจ้ำละ 36 อ่ะ ตอนนี้กำลังใส่ข้างขวาอยู่ครับ ใส่ข้างขวาอยู่พี่น้อง ข้างซ้ายเขาแล้วครับ มาชมผลงานครับพี่น้อง มาดูข้างซ้ายกัน นี่ ตรงเปี้ยเลยพี่น้อง ตรงกระบะเลย อย่างงามเลยครับ ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจยอดชายมากเลย <laughs> นี่ แข็งแรง ว่าไงครับ ผมสิได้ปีนขึ้นได้ครับ เขาก็สิได้ปีนเหยียบนี่ ดึงขึ้นได้ครับ มานี่เขาก็แข็งแรงทนทานครับ สามารถปีนขึ้นรถได้ง่ายๆ ครับ ประมาณนี้นะ พี่น้องมึง อย่างแจ่มเลย เดี๋ยวเรารอชมตอนจบครับ ตรงนี้อย่างเขาก็แต่งธรรมดาครับพี่น้อง นิดหน่อย ตอนนี้บันไดมีหยังมีสีสันขึ้นมาเนี่ย สามารถปีนรถปีนลาได้นะครับ <laughs> เพราะมีบันไดขึ้นรถแล้วมันอ่อนอัวจ้ะ <laughs> ไอ้กรอบอันนั้นหักหมดแล้วครับ สิได้เอาออกกันหมดเนี่ย เหลือสามอัน หักออก หักออกเรื่อยๆ <laughs> นี่ก็ใส่ข้างขวาแล้วครับ นี่ เพื่อความสวยงามและแข็งแรง แจ่มเลยครับ แจ่มเลย ดูดีมีสไตล์นะ อันนี้ก็โอเค ได้สวย แหลม เหลือตัวลูก ตัวลูกเดี๋ยวเราใส่เหล็กกันเอา รอชมตอนจบครับพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ กำลังขันน็อตทั้งน่ะ บ่มีหยังหลายนะ ประมาณนี้ครับ สวยหรูแล้ว แจ่มเลย นะ เป็นไหนสร้างทดสอบไปแล้ว เออ พูดล่ะ ยางแข็งเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด <laughs> บ่ใช่ปัญหา ขึ้นง่ายลงง่ายแล้ว แข็งปัก แล้วหย่มโชว์เลย <laughs> อันนี้ก็สวยหรูครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้อง ร้านอยู่ปากซองครับ ก่อนขึ้น M6 ทางด่วน M6 นี่แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ